เฮ้ยนี่มาสุดใดเลยในช่างใหญ่ของเรานะฮะอ่าในช่างใหญ่มันถึงเงฮาร์เรยฮาร์เรย์สอนในช่างตาโยงผู้ยิ่งใหญ่เฮ้ยงานน้องไม้ไม้ด้ยเฮ้ยเฮยเฮยตื่ไปแล้วฮะ

Nak, ah. tak nak ha. Ini. Ha, ni okay. ah, Ha, ni Temanggung lagi Ha, ni dah dah, ni dah Ya Nak juga lagi ni Buat taruh gini Dia dah mau belajar ตัวเรียนก็รัเรายนนี่นี่ว่าหรอกวนวิธีการขึ้นเหมือนการเดินเลยอันนี้ว่าครูสุดฮัลโหลอ,อันนี้ค่อยๆทำสองในช่างฮะไม่เหมือนกันวิธีขึ้นโครงให้เดาไหนในช่างคนไหน No tang niệm yomaki yomaki biêu hủy tayo tapi nagun noyo gung nhoy yota ngay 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 <coughs> make... yo, ngay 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 ngay

ไม่แพล a กะบะตืว h หพอยนีันนี่อางที่สองันนี้นี่เลยีสามสามสามโองเดอนแด่แมงอูตุ๊กแกดสติรัวดูสติเาแวตุ๊กงูดอะนะูมเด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 ว่าเดเด่ว่าเด้ว่าเดว 那个不错嘞。<Lock>